ผู้หญิง 3 สไตล์ที่ผู้ชายชอบมากที่สุด อันดับแรกนะคะก็คือผู้หญิงที่เรียบง่ายแล้วก็ดูมีความเป็นธรรมชาตินะคะ ถ้าพูดถึง inner ของผู้หญิงแนวนี้นะคะ ก็จะเป็นผู้หญิงที่แบบไม่ค่อยเรื่องมากนะคะ อะไรก็ได้นะคะ แต่ก็มีความคิดเป็นของตัวเอง แล้วก็การแต่งตัวของผู้หญิงพวกนี้เนี่ยเขาก็จะแต่งตัวแบบเสื้อยืดกางเกงยีนง่ายๆ ใส่เครื่องประดับแบบมินิมอลนะคะ ต่อมาผู้หญิงประเภทที่ 2 ก็คือผู้หญิงที่มีความมั่นใจแล้วก็เป็นตัวของตัวเอง ผู้หญิงประเภทนี้นะคะ ผู้ชายก็ชอบมากเหมือนกัน เพราะว่าเขาก็จะแต่งตัวแบบมีความเซ็กซี่เล็กๆ แต่ก็ไม่เยอะ แล้วก็นิสัยเนี่ยก็จะเป็นผู้หญิงที่แบบมีความแสบ มีความ strong ผู้หญิงประเภทนี้นะคะ ก็จะดึงดูดผู้ชายได้ค่อนข้างมากพอสมควร เพราะว่าผู้หญิงที่มีความมั่นใจนะคะ เขาจะเป็นคนที่แบบมีการพูดจาฉะฉานใช่ไหมคะ อยู่ด้วยแล้วสนุกนะคะ ต่อมาผู้หญิงสายหวานสายน่ารัก แล้วก็ดูมีความเป็นมิตรนะคะ ผู้หญิงประเภทนี้เนี่ยก็จะดึงดูดได้มากเหมือนกัน เพราะว่าเขาจะยิ้มเก่งยิ้มง่ายนะคะ แล้วก็มีความ friendly ส่วนการแต่งตัวเนี่ยก็จะแบบเป็นความลูกคุณนะคะ แล้วก็เป็นแบบว่ามีความน่ารักตะมุตะมินะคะ ผู้หญิง 3 สไตล์นี้ดูซิว่าคุณเป็นแบบไหนแล้วจะดึงดูดผู้ชายได้มากหรือเปล่าลองดูค่ะ